เสื้อลูกไม้สีฟ้า โทนพาสเทล ที่ให้ความรู้สึกหวานละมุน และหรูหราในเวลาเดียวกัน ตัวเสื้อใช้ผ้าลูกไม้ขอดฉลุลายดอกไม้ละเอียด เดินเส้นปักแน่น ลายดอกไม้สวยเด่นทั่วตัวเสื้อ เสริมดีไซน์แขนระบายที่ช่วยให้ลุคดูพลิ้วไหว และเรียบหรูในแบบผู้หญิงไทยยุคใหม่ เมื่อ match เข้ากับผ้านุ่งฝ้ายทอมือปักลายวัฒนธรรมพื้นถิ่น โทนสีน้ำเงินคราม ตัดกับลายปักที่เต็มไปด้วยเรื่องราว ยิ่งขับให้เสื้อดูโดดเด่น และกลมกลืนไปกับเอกลักษณ์เป็นไทย เหมาะมากกับการใส่ไปงานบุญ งานวัด หรือกิจกรรมเชิงวัฒนธรรมต่างๆ ค่ะ
อีกลุคหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้ คือการแต่งเสื้อลูกไม้สีฟ้าตัวนี้ มา match กับผ้านุ่งไหมประดิษฐ์ลายไทย ตัดเย็บเป็นแบบสำเร็จรูป สวมใส่ง่าย ไม่ต้องพันผ้าเอง ลวดลายไหมเล่นสีสะท้อนแสงเล็กน้อย ดูหรูหรา เหมาะกับงานมงคล พิธีแต่งงาน งานรับแขก หรือจะใส่ไปงานเลี้ยงแบบไทยร่วมสมัยก็ดูดีไม่แพ้ใคร เสื้อดีไซน์นี้ช่วยขับผิวให้ดูสดใส กระดุมมุกสีฟ้าอ่อน ช่วยเพิ่มลุคเล่น ให้ลุคของคุณสวยละมุน นุ่มนวล และดูภูมิฐานในทุกมุมค่ะ ไม่ว่าจะใส่กับผ้าฝ้ายหรือผ้าไหม ก็เป็นลุคที่ดูดี มีเอกลักษณ์ สื่อถึงความงามแบบไทยร่วมสมัยได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยค่ะ